สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับสุภูทุกคนครับผมพบกับผมไดมอนด์ฤทธิไกร กับบรรยากาศช่วง ความสีแจ้งนะครับผมกำลังสีเศร้าแล้ว นะครับเป็นยังนี่เป็นยังขึ้นในสุดนี่มื่อนี้ได้เป็นอันนี่มื่อนี้ได้ไปหาปลา มื่อนี้ได้ไปหาปลาครับผม ขออนุญาตด้วยพี่น้องเก็บไม้ก่อน เก็บไม้ก่อนเอาไม้ลงมาจากหาดกัน โอ้ย มันนี้เป็นเด็กเก็บไม้ครับเด็กเก็บไม้ เด็กเก็บไม้โอ้ย ชาหาปลาโอ้ยจะไปหาซื้อปลากับท่านใดพี่น้องเอ้ย อันเก่าไปครับของอันเก่ากับเสีย <coughs> ส่งปิดวงมังหันนี่เอาของไปไว้สำนักงานของเสีย เสียหอดเสียทั้งปลาเสียทั้งของ เสียหอดงูในของหมดเลย ก็เลยได้ถัง จักไปลักถังบ่ได้มาผู้พี่น้อง แต่ถังอายเพิ่นมาเห็นมันว่างอยู่ก็เลยหยิบมาใส่ก่อน ขออนุญาตอายหลายๆ ตอนนี้ก็ กำลังสิเตยล่าครับ ตอนนี้กำลังสิเตยล่า พี่น้องทางสุรินทร์นั่งเบิ่งดีดี มีทั้งคนเต้นทั้งคนเบิ่ง
มันมาจำหัวหน้าได้รับไปหลายบาทพอสมควร
คุณน่ะ
ท่านบอกหวนไป
คนเหลือบักหลาย
ข้ามาจำก็เอาแล้ว และบัดนี้สมควรแล้ว
มื้อนี้ตอนแรกคิดว่าสิบ่ฮอดฉากหาปลาครับก็เลยนั่งเล่นไปซื่อๆวันนี้นั่งเล่นไปเล่นมาเลยเบิ่งเวลาวันนี้โอ้ฮอดฉากอยู่ก็เลยได้แต่งตัวสุดนี่นะครับ แล้วส่วนใหญ่แต่งบ่ยากครับผมแต่งสบายๆตามสไตล์ เคย <laughs> เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นหกเคยครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงจำได้
ม่วนกรุ๊บมีแต่ความม่วน ความม่วนซื่นฮอดแซว
เป็นแรงใจ
เดี๋ยวจะไปหาซื้อปลา หาซื้อปลาไอ้ฮอดีมีแหแล้วเดี๋ยวจะไปหาซื้อไส้ซื้อไส้ซื้อของซื้อปลาปลาของเล่นคือตอนมาเล่นภาษานั่นล่ะคือปีกายนั่นล่ะครับที่มาเล่นภาษา กะจะไปหาซื้อปลาสั่นละมา ให้มันได้จัก6ตัวให้มันเข้ากับบทบาทการแสดงเฮา มันต้องสิคือ เขาว่าให้คนว่าบ่ได้เด้เล่นทั้งเทื่อนึงโอ้มันก็ต้องมี แนวลงแนวเล่นแน่ เห็นว่าคือจำปาที่ต้นนะครับหมาหน่อยนะหมาหน่อยก็ยังมีหมาหน่อยเลยภาษาสิบ่มีปลาบ่ได้สังท่อง หาปลาก็ต้องมีปลา จะไปหาซื้อปลาไปครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ผู้เดียว ยืนอยู่ผู้เดียว ผู้อื่นพากันไปเตรียมคงเตรียมของเตรียมตัวขึ้นอันนี้ว่าแต่ลงหานปั๊บหยิบโทรศัพท์ขึ้นถ่ายเลย ญาติพี่น้องบ่เห็นหน้าดน
เอาแต่น้อง
ปีใหม่เริ่มต้นใหม่ครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ไปแล้วอีพ่อไป
ผู้เพิ่นมาแล้วหมอล เราจบกันเอาไว้
ปีกายนี่ถือว่าพักช่วงครับพักช่วงเพราะว่าเมื่อยทั้งปรับโตมาท่านใดปรับโตทั้งถ่ายคลิปทั้งเดินทางทั้งพักผ่อนเนี่ยปรับโตมาท่านใด ปีนี้ก็เริ่มปีใหม่ครับผม
พวกพี่น้อง
กำลังไปได้สวยกำลังไปได้ดี
ใจ
สิกลับมาถ่ายคลิปให้พี่น้องรับชมคือเก่าถ่ายช่วงบรรยากาศ
พออยาก
ก็สิล่ะ ถ้าพี่น้องตื่นเช้าแล้วบ่มีเวียกบ่มีหยังกะมานั่งเบิ่งไดมอนด์ครับ <laughs> มานั่งเบิ่งไดมอนด์เว้านี่แหละครับบ่มีหยัง
โอ้ยนาโอ้ย โอ้ย
ครับผม เหงาบ่เหงาพี่น้องเบิ่ง ยืนอยู่ผู้เดียว
ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือความพ่อแม่ครับผมขอบคุณไปยังคณะกรรมการผู้จัดงานด้วยครับผมขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยขอบคุณ FC ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ครับผมเอาช่วงเวลาต่อจากนี้ครับเบรกที่ท่านใหม่ภาพที่พ่อน้องเขาสู่ช่วงเรเล่มือแรงครับผมไร้สดกลุ่มปิด
อยู่ผู้เดียวจะโลเลย ทั้งสิเตยล่าครับผม แปลกใจ มื้อนี้มีความแปลกใจแฮงว่าไดมอนด์ขึ้นมาผู้เดียว แปลกใจพี่น้อง พี่น้องว่าแปลกใจแต่มันแปลกใจ บ่คิดเลยบ่คิดว่าสิ มายืน มาหอดก่อนมือ
แต่เราวันนี้เดินขึ้นไม่พอ
มาหอดก่อนหมู่
ครับผมวันที่
มาเตรียมตัวก่อนหมู่เดี๋ยวอุ้ย
2 กับวันที่3 นี่ที่เป็นเพชรสหรัฐ
ไวขนาด แล้วเขาจะเอาผ้ากระไทยคลิปไปแต่ล่างบุ
ครับผม เขากลุ่มปิดไดเดอร์ครับผม129 บาท
อ่ะครับพี่น้องครับ
ครับผมครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วงเวลาต่อจากนี้ทุกๆศิลปินครับขึ้นสู่บนเวที
สำหรับคลิปนี้ ผมมีหยังหลาย สิพาพี่น้องไปม่วนนาห้าน เด้อ ไปม่วนนาห้านครับผมเอาพี่น้อง
เข้าสู่บรรยากาศความม่วนความสุขกับพี่กับน้องขอบคุณแฟนๆที่
ไปรับชมคลิปต่อไปนี้กันเลยครับผมไปฟ้อนน้ำกันนาห้านครับผม
เจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนก็ช่างเจ้าจงคืนมา คืนมาบ้านหลังเฮือนสั้นคนเก่าก็เป็นหน้าเจ้าให้คืนเจ้าจะรอให้ขึ้นพ่อคนส่งเด้อนางให้ขึ้นพ่อคนส่งเด้อนางขันจะหวังเมืองชัยส่งขึ้นเด้อนอ ให้ส่งคืนเด้อนางนอ ขอบคุณมาลัยจากบ้านหักน้อง
นี่สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าครับผมบรรยากาศหลังเต้ยลา หนาเปื่อยหนายื้อไปแล้ว เห็นว่าใหญ่
ขอให้พ่อหน่อย FC สาวหน่อยเพชรบันแพง FC ช่องพี่ช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเดินทางปลอดภัยแคล้วขาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงค่ะ คิดการสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงเฮงปังปังดังดังรวยๆตลอดปีและตลอดไป
ขอบคุณครับผม ไป
ไปตลอดอยู่ตารางปะ
ไปเข้าไปตลอดตารางดีกว่า
Happy New Year
ตลาดปีและตลาดไป
แม่นค่ะ ไปตลอด
ตลาด
ตลาดหมองเขาสิไปหากินเขาวตลาด
แมนบ่กำลังหิวพอดี <laughs> รายการย่ามเช้าครับพี่น้องครับ ทวงถามความยุติธรรมอยู่ไหน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมเพราะท่านไหนพี่น้องเห็นเลยขอบคุณกำลังใจออนไลน์นะครับขอบคุณ พี่ๆแม่ๆทุกท่านเลยนะครับขอบคุณความรักความเมตตาจากทุกคนทุกคนครับผม ขอบคุณที่รักและเอ็นดูและเป็นห่วงเป็นใยไดมอนด์นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอฝากครับผม จะฝากว่าจะเปิดคลิป เห็นไหม
นี่
กล่องมานวดอองตองนี่นะก่อน
กล้องจักโอ้ยตั้งค่ามันให้มันเลยงาม
ว่า
แมน
ต้องไปตั้งน้ำเลยนะ
ค่าวิดีโอใหม่
เอาไว้ มึงกล่องอายมึง
มันจะงามมากเลยนะ
เออกล่องมันในดำ
อันนี้มู่กับกล้าไทยน้ำแดงสิ
<laughs> แม่มูกาเขากล่องน้ำอยู่
กล้าเขากล้องน้ำ
แต่ละสิเด้
ว้ายโอ้ย
แล้วสิหันหนีเลย
ไล่มา
ครับผม
โอ้ สวัสดีครับ
เพชรนะ
ครับผม
ซื้อนมเอ้ยซื้อนมเด้อ
ซื้อนมครับไปซื้อนม พี่น้องครับคลิปนี้กันล่าพี่น้องเพื่อนสนิทครับ
พ่อฮอตตี้โอ้อันนี้ของอัน
ของหญิง
ของหญิง อันนี้คือเขาสลักได้
บัวเพิ่นเอามาให้
โอ้
เด็กๆมาปลุกนอนอยู่มาปลุกเด็ก
เอาอย่างมาเจเล่ไม่มาแต่เจเล่ก็ได้
ๆอ๋อฮอตดีได้ยินแต่เสียงว่ามันฝันที่แหลกตื่นเอามนเต้นเขามาเหมือนแม่น้องหญิง มันฝัน
มนไปเต้นเลยนะ
มาไล่หญิงแม่ครับมนเต้นเขาเลยผมนอนหลับผมว่ามันผมฝันเสียงผู้ใดเอิ้นสวัสดี ลืมจะลืออยู่มนเต้นเขามาเหมือนแม่น้องหญิงเอามาไล่มาให้ กำลังใจของขวัญปีใหม่เพิ่น
เจเล่มาแล้วนะครับ
ของขวัญปีใหม่
เจเล่มาแล้วนะครับ
โอ้ย
เจเล่ไม่อยู่เป็นแฝดเจเล่นะครับ
อันนี้เจอะไรอ่ะ เจอะไร
น้องเจกินเจ คนก็แล้วกัน
ครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วง หลังเตยล่า ครับผม ชิวๆทักทายกันครับ
มันกับหมา
พี่ไดมอนด์ขอบคุณครับผม
เอามาคือ Happy ดูแทน
ฮะ
ไดมอนด์ว่าเคย Happy New Year ไปแล้วมื้อนี้ก็ New Year ใหม่บอก
หมู่บ้านก่อนหมู่บ้าน
อ๋อมื้อนี้
ก่อนมื้อนี้ New Year
มื้อนี้ก่อนมื้อนี้ New Year
แมน
มื้อวานเข้าดาว
แมนว่าเขาดาว New Year
หักจากเกาหลี
ครับผม
เอาจากเกาหลี
ครับโอ้ไปเกาหลีพอดี
วางได้ก่อนคันเร่ง
คันแลนชื่อคันแลน คันเลนคันแลน
แลนที่แปลว่าแลนนี่บ่
แลนรอลิงคันแลนคันแลน
จะเป็นเอื่นยาก
เออเดินยากมาตักมาให้ซื้อดิสิเปลี่ยนซื้ออยู่
ยองยองชี
ยองยองสิเปลี่ยนซื้ออยู่ เอาซื้อยังดีซื้อเกาหลี ซื้อเกาหลีเอาซื้อยังดีไอ้
ยองยองชี
อ๋อยองยองกี้กำลังปวดพอดี ครับพี่น้องครับเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับผมน้ำมันเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าเขาสิเตรียมตัวเดินทางมื้อนี้ไปโคราชครับไปโคราชทางผาไทยอาจจะได้ อาจญาอาจจะมาหาบอกะบ่แน่ใจ <laughs> ทางบ้านเจ้าของเอาครับพี่น้องประมาณ160กิโลนี่แหละเดี๋ยวสิเตรียมตัวเดินทางก่อนฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเกลือเพื่อเดินครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ